ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาของรายการ 101.75 เรตี้ค่ะรายการสาระดีๆยามบ่ายนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพหรือว่า PayapRadio ค่ะคลื่น FM 101.75 MHz นะคะดิฉันอนุมาชัยเศรษฐ์ค่ะรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยซึ่งในวันนี้นะคะอย่างที่ได้เรียนให้ทุกท่านทราบแล้วว่าเรามีช่วงพิเศษนะคะนั่นก็คือช่วงของสุขภาพดีกับ GE New Normal ค่ะช่วงเวลาดีๆที่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพแห่งนี้นะคะร่วมกับทางสำนักศึกษาทั่วไปนะคะในรายวิชา General Education หรือว่า รายวิชาการศึกษาทั่วไปนะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการฝึกประสบการณ์ให้กับน้องๆนักศึกษานะคะได้ถ่ายทอดเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันสำหรับในวันนี้นะคะก็มีน้องที่น่ารักนะคะ5ท่านมาร่วมรายการในช่วงนี้กันค่ะเพราะว่าวันนี้น้องๆเขาจะมาคุยเรื่องของ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการขับถ่ายนะคะเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยแต่ก่อนที่เราจะไปฟัง เรื่องราวนะคะที่น้องๆเขาเตรียมมาเนี่ยก็ต้องให้น้องเขาแนะนำตัวเองกันก่อนนะคะแนะนำตัวเองเลยค่ะ
こんにちは。私の名前はจิราภาปุรดิตโตです。สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราภาประดิษฐ์ค่ะ
こんにちは、ニークニエリサです。สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเอลิสานีคุนิค่ะ
こんにちはผมศิลวิทย์ตระกูลปรึกษา พวกเรามาจากคณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์สาขาภาษาญี่ปุ่น
ค่ะน้องๆภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะแหมมิน่าละตอนแรกแนะนำตัวดิฉันนึกว่าเอ๊ะหลุด มีเสียงภาคเลยญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรือเปล่าเสียงน่ารักมากเลยนะคะคนนี้จิวะคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันเรื่องการขับถ่ายใช่ไหมคะซึ่งแหมจริงๆเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เรื่องที่สำคัญมากๆเลยส่วนเนื้อหาสาระนะคะที่น้องเขาเตรียมมานะคะจะมีอะไรบ้างก็คงต้องเปิดโอกาสให้น้องๆเขาคุยได้เลยค่ะ
เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปนะคะ กระเพาะจะทำหน้าที่ย่อยและส่งต่อสารอาหารที่มีประโยชน์ไปเลี้ยงร่างกายค่ะ จากนั้นกากก็จะถูกขับออกมาเป็นอุจจาระค่ะ โดยปกตินะคะ สีและลักษณะก็จะมีความแตกต่างกันตามประเภทของอาหารที่รับประทานค่ะ รวมถึงปริมาณน้ำที่เราดื่มเข้าไปด้วยค่ะ แต่ในบางครั้งสีและลักษณะก็ยังบ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพได้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นหลังจากการถ่ายหนักแล้วนะคะ อยากให้ผู้ฟังทุกท่านลองหมั่นสังเกตดูรูปร่างหน้าตาและสีสัน เพื่อเป็นการตรวจสอบสุขภาพของตัวเองแบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้ดูนะคะ อุจจาระเนี่ยเป็นของเสียที่เหลือจากการย่อยอาหารค่ะ ซึ่งสีนั้นจะมีความแตกต่างกันตามชนิดของอาหารและยาที่รับประทานค่ะ สีจึงสามารถบ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพได้ เช่น ภาวะเลือดออกในทางเดินอาหาร การอุดตันในท่อน้ำดี หรือปัญหาการดูดซึมสารอาหารของลำไส้ โดยสีที่แตกต่างกันเกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ 1. สีน้ำตาลถือเป็นสีปกติ 2. สีเหลืองเป็นสีปกติเช่นกันค่ะ แต่หากมีสีเหลืองมันและมีกลิ่นเหม็นมาก ก็อาจเป็นสัญญาณของภาวะการดูดซึมสารอาหารของร่างกายผิดปกติได้ค่ะ 3. สีเขียวอาจเกิดจากโรคท้องร่วง การรับประทานผักใบเขียวเป็นปริมาณมาก หรือยาฆ่าเชื้อบางชนิดได้ค่ะ 4. สีดำอาจเป็นสัญญาณของการมีเลือดออกในระบบทางเดินอาหาร คือหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็ก ซึ่งอาจเกิดจากเนื้องอก การอักเสบ หรือภาวะหลอดเลือดโป่งพอง นอกจากนี้การรับประทานธาตุเหล็กก็ทำให้เกิดอุจจาระสีดำได้เช่นกันค่ะ 5. สีแดง ส่วนใหญ่เกิดจากการมีเลือดออกในทางเดินอาหาร คือลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนัก รวมถึงริดสีดวงทวาร แต่บางครั้งก็อาจเกิดจากการบริโภคอาหารที่มีสีแดง เช่น บีทรูท น้ำมะเขือเทศ หรือแคนเบอรี่ได้เช่นกันค่ะ 6. สีอ่อนหรือสีซีด ให้ระมัดระวังว่าอาจเกิดจากการอุดตันในท่อน้ำดี ทำให้ไม่มีน้ำดีใน จนทำให้เป็นสีขาวซีด แต่สามารถเกิดจากการรับประทานยาบางชนิดได้ เช่น ยาลดกรดหรือยารักษาโรคท้องร่วงค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นรูปแบบของการขับถ่ายค่ะมีทั้งหมด7รูปแบบนะคะ1นะคะแบบแข็งและเป็นเม็ดค่ะลักษณะเป็นก้อนแข็งนะคะแห้งแล้วก็ ขับออกมาเป็นเม็ดหลายๆเม็ดนะคะเป็นสัญญาณของโรคท้องผูกค่ะที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะหากมีอาการท้องผูกรุนแรงและพบเลือดปนมากับอุจจาระนะคะหรือถ่ายในลักษณะนี้สลับกับถ่ายเหลวติดต่อกันควรไปพบแพทย์นะคะเพราะอาจจะเป็นสัญญาณของโรคลำไส้ที่รุนแรงได้ค่ะ2นะคะแบบแข็งเป็นเม็ดและติดกันเป็นก้อนยาวค่ะลักษณะเป็นที่ยาวแข็งแห้งผิวขรุขระเป็นเม็ดคล้ายกับชนิดแรกแต่อยู่ติดกันเป็นก้อนค่ะ จัดเป็นอาการของโรคท้องผูกเช่นกันนะคะแต่ระดับความรุนแรงน้อยกว่าอุจจาระแบบแรกค่ะซึ่งสาเหตุก็มาจากการขาดสารอาหารประเภทไฟเบอร์ค่ะการดื่มน้ำไม่เพียงพอรวมกับพฤติกรรมการขับถ่ายที่ไม่ดีค่ะ3นะคะแบบก้อนยาวผิวมีรอยแตกค่ะเป็นการขับถ่ายลักษณะนี้หมายถึงการมีสุขภาพการขับถ่ายที่ดีค่ะ4นะคะแบบก้อนยาวผิวเรียบค่ะการขับถ่ายในรูปแบบนี้สื่อถึงการมีสุขภาพการขับถ่ายที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ5นะคะแบบเป็นแผ่งไม่จับตัวกันค่ะเป็นสัญญาณของการขาดไฟเบอร์หรืออาจจะเป็นสัญญาณของอาการท้องร่วงแบบไม่รุนแรงก็ได้เช่นกันค่ะไม่ว่าจะขับถ่ายออกมาได้ง่ายนะคะแต่ก็ยังไม่ได้จัดอยู่ในระดับการขับถ่ายที่ดีค่ะ 6นะคะแบบกึ่งเหลวค่ะเป็นสัญญาณของการติดเชื้อและการอักเสบภายในลำไส้ที่อาจจะเกิดจาก โรคอาหารเป็นพิษการดื่มแอลกอฮอล์หรือการกินอาหารรสจัดค่ะซึ่งจะมีอาการถ่ายบ่อย
เราก็คุยกันไปแล้วนะคะ ว่าอุจจาระนะคะหรือว่าสิ่งที่เราขับถ่ายออกมาเนี่ยค่ะจะสังเกตยังไงบ้างนะคะบางคนอาจจะคิดว่าแหมมันดู น่าเกลียดนะคะไม่อยากจะดูแต่จริงๆแล้วนะคะ อุจจาระนี่ก็เป็นสิ่งที่สามารถบ่งบอกถึงสุขภาพร่างกายเราได้เหมือนกันนะคะสีอุจจาระเป็นยังไงนะคะรวมถึงลักษณะของอุจจาระเป็นยังไงนะคะจะได้ให้คุณผู้ฟังเนี่ยฟังไปด้วยแล้วก็อาจจะลองนึกๆไปด้วยว่าเอ๊ะตอนที่เราทำธุระนะคะหนักๆแบบนี้แล้วเนี่ยลักษณะที่เราพอจะสังเกตได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างเมื่อกี้น้อง เอริบอกนะมีทั้งแบบแข็ง <laughs> เป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วก็เป็นก้อนยาวแบบยาวมีรอยแตกแบบยาวผิวเรียบแบบแผ่นแบบแผ่นนี่ <laughs> นึกไม่ออกเลยเป็นแบบไหนแบบแผ่นไม่จับตัวกันเนี่ยนะ สัญญาณของการขาดไฟเบอร์แบบกึ่งเหลวนะคะซึ่งอาจจะติดเชื้อแล้วก็อีกแบบนึงคือแบบเหลวเลยนะคะนั่นก็คือมีอาการท้องเสียนะคะ ถ้าถ่ายแบบเหลวมากๆเนี่ยแสดงว่าอาจจะต้องไปหาคุณหมอด้วยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของริดสีดวงทวารใช่ไหมคะค่ะซึ่งน้องดอมเตรียมมาพูดนะคะเรามาฟังกันว่าโรคนะคะที่อาจจะทำให้เกิดแบบว่าผลกระทบกับระบบการขับถ่ายของเราเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะเริ่มจากริดสีดวงที่ใกล้ที่สุดเนี่ยค่ะน้องดอมเชิญเลยค่ะ
ซึ่งหากว่าเราเนี่ยหมั่นสังเกตการขับถ่ายของเราเนี่ยและพบว่ามีเลือดเจือปนอยู่ ให้สังเกต แล้วก็สงสัยไปเลยว่าเราอาจจะเป็นริดสีดวงทวารหนัก ริดสีดวงทวารหนักเนี่ยคือการที่เส้นเลือดบริเวณทวารหนักมีการโป่งพอง จากการที่เราเบ่งอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เส้นเลือดโป่งพองจนไม่สามารถยุบตัวลงได้เอง จนอาจจะเกิดการแตกหรือว่ามีเลือดหยดออกมาหลังการขับถ่าย การรักษาริดสีดวงเนี่ยมีอยู่2วิธีหลักๆ คือการรักษาโดยการผ่า แล้วก็อย่างที่2คือการรักษาโดยการไม่ผ่า ได้แก่การเหน็บยา การฉีดยา แล้วก็การรัดยา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการแนะนำของแพทย์ วิธีป้องกันการเป็นริดสีดวงเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์ หรือว่ากากใย เช่นพวกผักผลไม้เพื่อป้องกันอาการท้องผูก แล้วก็ยังช่วยให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น หรือปรึกษาแพทย์เพื่อรับยาตามคำแนะนำของแพทย์ครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการแก้นะคะโรคที่ เกี่ยวเนื่องหรือว่าใกล้กับเรื่องของปัญหาระบบการขับถ่ายของเรามากที่สุดนั่นก็คือริดสีดวงทวารหนักนั่นเองนะคะวิธีการรักษาก็มีรักษาโดยไม่ผ่าตัดแล้วก็โดยการผ่าตัดสมัยนี้นะคะเรื่องการผ่าตัดรักษาริดสีดวงทวารเนี่ยก็มีวิวัฒนาการนะคะที่ล้ำหน้าไปมากไม่ต้องใช้แบบผ่าแบบเดิมที่ต้องเอามีดแบบเชือดเฉือนนะคะเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบเป็นยิงเลเซอร์มีแบบสองกล้องสองกล้องเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายแล้วปัญหานั้นเกิดจากริดสีดวงทวารก็สามารถที่จะไปพบคุณหมอนะคะแล้วก็รักษาตัวในโรงพยาบาลได้ค่ะสุขภาพดีกับ GE New Normal วันนี้ได้นำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะในช่วงต้นนะคะของรายการช่วงนี้เนี่ยวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของการขับถ่ายนะคะเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการขับถ่ายซึ่งเป็นเรื่องใกล้ๆตัวแต่บางคนมองข้ามหรือบางคนก็ไม่อยากมอง <laughs> ไม่อยากมองนะคะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกสุขภาพของเราได้เป็นอย่างดีนะใคร ท้องผูกใครท้องเสียใครท้องร่วงก็สามารถสังเกตได้จากการขับถ่ายนะคะรวมถึงมี ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่เกิดจากการขับถ่ายที่ไม่ถูกสุขลักษณะเช่นโรคริดสีดวงทวารหนักนะคะ พูดคุยให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบไปแล้วตอนนี้นะคะจะมีอยู่วิธีหนึ่งค่ะที่ สำหรับใครที่ไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะคะก็ต้องสนใจนะคะคือเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้เป็นอย่างดีนะคะก่อนที่เราจะไปให้น้องๆนะคะเขาพูดถึงเรื่องของสาระช่วงต่อไปก็มีน้องอีก2ท่านนะคะในกลุ่มที่พร้อมแล้วนะคะที่จะแนะนำตัวแล้วก็แนะนำสาระดีๆในวันนี้ค่ะให้น้องแนะนำตัวเลยนะคะ
こんにちは、私はリュウです。สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณบุญทิมนะคะ
こんにちは、私はนพศรです。สวัสดีครับผมนพศรอินทรังสีนะครับ
ค่ะทั้ง น้องกนกวรรณนะคะแล้วก็น้องนภศรนะคะก็เป็นนักศึกษาสาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นเช่นกันนะคะ เราจะคุยกันต่อเรื่องของไฟเบอร์ใช่ไหมนะคะตอนแรกนะตอนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะพอพูดถึงไฟเบอร์พี่จะพูดถึงคิดถึงเหมือนแบบพวกยาง <laughs> ยางรถยนต์อะไร แต่พอตอนหลังมาถึงรู้ว่าอ๋อไฟเบอร์นี่มัน นะมันเกี่ยวกับอาหารนี่แหละนะคะส่วนจะ รู้จักกับไฟเบอร์เพิ่มมากขึ้นนี่ไงคงต้องให้น้องหลิวนะคะได้คุยให้เราฟังแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ฟังนะคะ ได้ฟังเรื่องโรคกันไปแล้ว เราก็จะมา พูดคุยเรื่องอาหารที่ช่วยป้องกันโรคริดสีดวงทวารกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยค่ะ จะมารู้จักเกี่ยวกับไฟเบอร์ค่ะว่าไฟเบอร์คืออะไร ไฟเบอร์หรือใยอาหารนะคะ คือสารอาหารที่จำเป็นโดยเฉพาะของ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารค่ะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของพืชที่มักพบได้ในธัญพืช ผักผลไม้ ถั่วเมล็ดแห้งค่ะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายเนี่ยค่ะมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถดักจับสารพิษต่างๆ ช่วยรักษาและป้องกันอาการท้องผูก ป้องกันมะเร็งลำไส้ ลดอัตราการป่วย แล้วก็เสียชีวิตจากมะเร็งกระเพาะอาหารด้วยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะพาท่านผู้ฟังมารู้จักกับ 5 แหล่งไฟเบอร์ที่สามารถหารับประทานได้ง่ายค่ะ เช่น 1 เลยคือส้มค่ะ ส้มนะคะ นอกจากจะอุดมไปด้วยวิตามินซี แล้วก็ยังอัดแน่นไปด้วยไฟเบอร์ที่มีส่วนช่วยในการขับถ่ายด้วยค่ะ 2 นะคะ ลูกพรุนค่ะ ไม่เพียงแต่ เป็นแหล่งที่ไฟเบอร์ปริมาณสูงนะคะ แต่ในลูกพรุนเนี่ยยังมีสารที่ มีส่วนช่วยในการกระตุ้นการทำงานของลำไส้ให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ 3 นะคะ ถั่วดำ ในถั่วดำมีโพแทสเซียมและแมกนีเซียมค่ะ เป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นค่ะ 4 นะคะ ราสเบอร์รี่ ท่านผู้ฟังรู้ไหมคะ ราสเบอร์รี่เนี่ยเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่มีไฟเบอร์สูงมากกว่าสตรอเบอรี่ถึง 2 เท่าเชียวนะคะ 5 อัลมอนด์ค่ะ ไม่ใช่แค่เป็นแหล่งไขมันชั้นดีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าอัลมอนด์เนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยในการขับถ่ายให้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากท้องผูกนะคะหรือว่าเป็นโรคอื่นๆอย่างเช่นโรคริดสีดวงทวารตามมาก็ต้องทานอาหารที่มีไฟเบอร์กันให้เยอะๆนะคะพวกผักผลไม้แล้วก็ที่น้องๆเขาแนะนำมานะคะส้มเอ้ยลูกพรุนเอ้ยถั่วดำราสเบอร์รี่แล้วก็อัลมอนด์นั่นเองค่ะทีนี้นะคะนอกจากโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะที่เราคุยกันไปแล้วคือโรคริดสีดวงทวารเนี่ยก็ยังมีโรคอื่นอีกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่มักมากับฤดูร้อนนะคะแล้วก็โรคที่เกิดจากการที่แบบแหมกินไม่ดูอะไรเลยนะคะกินแบบกินเยอะกินจุกกินจิ๊กกินอาหารที่ไม่สะอาดแต่จะเป็นโรคอะไรนั้นเดี๋ยวให้น้องนบนะคะคุยให้เราฟังกันแล้วกันค่ะ
ครับก็โรคที่เกิดจากหน้าร้อนหรือว่าอากาศร้อนในช่วงนี้นะครับก็คือโรคอุจจาระร่วงครับ หากว่าท่านผู้ฟังหมั่นสังเกตการขับถ่ายของตัวเองนะครับว่าใน1วันเนี่ยท่านผู้ฟังขับถ่ายมากกว่า3ครั้งให้สงสัยเลยว่าอาจจะเป็นโรคอุจจาระร่วงนะครับผม อาการของโรคอุจจาระร่วงที่มักจะพบได้ก็จะมีการขับถ่ายเหลว3ครั้งต่อวันหรือมากกว่านั้น อาจจะมีอาการถ่ายมูกปนเลือดติดมาด้วยครับและอาจจะมีอาการอ่อนเพลียอาเจียนหรือเป็นไข้ร่วมด้วย สาเหตุหลักๆเลยนะครับที่เกิดโรคอุจจาระร่วงเนี่ยมักจะเกิดจากการติดเชื้อจากการรับประทานอาหารและการดื่มน้ำที่ไม่สะอาด การไม่ล้างมือให้สะอาดก่อนการเตรียมอาหาร และอาจจะเกิด จากภาชนะสกปรกเกินไปหรือมีเชื้อโรคที่ปะปนอยู่ในภาชนะครับ หากพบว่าท่านผู้ฟังมีอาการเหล่านี้แล้วสามารถรักษาได้โดย การดื่มน้ำและเกลือแร่นะครับโดยใช้ผงเกลือแร่ ORS ที่ชดเชยการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ในร่างกายได้ โดยผสม1ซองกับน้ำสะอาดในปริมาณที่ระบุข้างซองดื่มจนหมดหรือค่อยๆจิบแทนน้ำเปล่าได้ครับ รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก แกงจืด ไม่ควรงดอาหารเลย หรือไม่ควรกินยาแก้ท้องเสียแทนครับ หากอาการเหล่านี้ยังไม่ดีขึ้น และมีอาการหนักกว่าเดิม อย่างมีไข้สูง ถ่ายเป็นมูกเลือด อาเจียนบ่อย ควรให้ท่านผู้ฟังนะครับ หรือผู้ป่วยไปพบแพทย์โดยทันที ตามคำแนะนำจากแพทย์นะครับ หากพบว่าสีของอุจจาระเปลี่ยนไป สามารถหยุดบริโภคอาหารหรือยาที่สงสัยว่าอาจเป็นเหตุได้ เพื่อดูว่าสีของอุจจาระจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ แต่หากไม่แน่ใจว่ามีอาการอื่นในระบบทางเดินร่วมอาหารควรรีบไปปรึกษาแพทย์โดยทันทีครับ
ค่ะนี่ก็เป็นวิธีดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็วิธีสังเกตตัวเองเวลาที่เป็นโรคอุจจาระร่วงนั่นเองว่าอาการอยู่ในระดับไหนนะคะ เบื้องต้นก็รักษายังไงนะคะ ดื่มน้ำให้มากๆนะคะ รวมถึงน้ำเกลือแร่นะคะ ทานอาหารอ่อนที่ย่อยง่ายๆนะคะ แล้วถ้าหากว่าไม่ดีขึ้นนะคะก็ควรที่จะไปหาคุณหมอนะคะ ดีกว่าเพราะบางทีเนี่ยถ้าหากว่าร่างกายท้องเสียเยอะๆนะคะ แล้วสูญเสียน้ำเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการช็อกได้ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการขับถ่ายวันนี้ค่ะ ที่น้องจากสาขาภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ คณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์ได้นำมาฝากในช่วงของสุขภาพดีกับ GE New Normal ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal